อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้นะคะยังว่างอยู่นะคะแต่ช่วงหน้าปีหน้าไม่ว่างแล้วนะเพราะว่ามีลูกค้ามาลงแล้วนะคะลูกค้าโทรมาคุยเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดใครจะเสียบนะคะสนใจก็มาได้ยังเหลือว่างอีกหนึ่งช่วงนะคะ 090-089-9995 นั่นเองนะคะ จินตหราไม่ใช่จินตหราสุขพัฒน์นะคะแต่เป็นจินตหรานะคะนักร้องหมอลำลูกทุ่งชื่อดังนะคะนะหรือพี่จินแตงโมของเรานั่นเองนะคะหลายคนก็ไปถามเยอะนะคะ เรื่องเกี่ยวกับลุงพลเพราะล่าสุดเนี่ยศาลก็พิพากษาไปเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าจำคุก 20 ปีนะคะก็จุกอยู่นะคะส่วนป้าแตนยกฟ้องแต่ดูท่าทางว่าฝ่ายน้องของทางครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยเขาจะ อุทธรณ์ด้วยนะคะกับคำสั่งเนี่ยนะคะก็ หลายฝ่ายก็ออกมาออกรายการว่ารู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วว่าเป็นลุงพลนะคะว่าพฤติกรรมเนี่ยมันแปลกๆนะคะพี่เต๋าก็นั่งดูที่เขาเอาเทปมาออกคือว่ามันแปลกๆเหมือนกันนะคะแต่มันก็มีคนที่รักและมันก็เวลาเรามีคนเกลียดมันก็จะมีคนที่เขารักกันอย่างเช่นพวกพี่ๆยูทูบเบอร์ต่างๆเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่จริงนะคะนู่นนี่นั่นนะคะก็แล้วแต่มุมมองแต่สุดท้ายเนี่ยคำตัดสินของศาลถือว่าสิ้นสุดแล้วนะคะสำหรับศาลชั้นต้นนะคะเขาบอกว่าคนก็ไปถามพี่จินของเราซึ่งจินตหราเนี่ยผู้จัดการส่วนตัวเขาชื่อหวานเป็นเพื่อนพี่เต๋าเองเพื่อนซีเลยนะคะพี่จินปัดตอบสื่อนะคะแสดงจบกลับนะคะหลังโดนแซะร้องกับลุงพลนั่นเองนะคุณผู้ชมนะเพลงเต๋างอยเนาะเอามาร้องจนโด่งดังจนลุงพลเนี่ยจากคนทำไร่ทำนาธรรมดาธรรมดาแล้วมีคดีน้องชมพู่กลับกลายเป็นคนมีเงินมีทองนะคะมีเงินเก็บไม่รู้กี่ล้านกับป้าแตนนะคะแล้วก็ไปออกรายการแต่บางช่องไม่ให้ออกนะบางช่องเนี่ย มีช่องหนึ่งห้ามออกเลยนะ มีบางช่องเขาไม่ให้ออกเลยนะ เคยไปถ่ายรายการรายการหนึ่งแล้วเขาบอกว่าให้ตัดฉากนี้ออกให้หมดเลยนะคะ วันนี้นะคะจินตหราพูนลาภนะคะนักร้องศิลปินชื่อดังมากๆนะคะได้ขึ้นเวทีงานฟรีคอนเสิร์ตนะคะคลื่นลูกทุ่งมหาชนมหานครขออภัยค่ะ 95 FM ร้องเพลงเต๋างอยเปิดตัวเป็นเพลงแรกเลยถือว่าเป็นเพลงที่เธอออกมาจากค่ายใหญ่ๆแล้วเธอก็ทำเองแล้วเธอก็ดังด้วยนะคะทั้งนี้เจ้าตัวก็ได้บอกทักทายบรรดาแฟนเพลงหน้าเวทีแต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดหลังโชว์เพลงนักร้องสาวก็รีบเดินทางกลับนะคะในการทำการแสดงโดยทันทีเลยก็คือจบปั๊บก็กลับปุ๊บเพราะกลัวโดนถามพอถามเสร็จปั๊บเดี๋ยวพี่จินแกไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องใครจะเอาใครมาร้องกู้ featuring กับแกแกก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าแกเอากระแสอย่างเดียวก็คือหมายความว่าตอนนั้นลุงพลก็มีกระแสเขาก็เอาจินตหรากับลุงพลมาทำด้วยกันก็มันก็เป็นกระแสที่ดังเกิดขึ้นนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากกรณีที่ชาวเน็ตไปคอมเมนต์แซะนักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวจินตหราพูนลาภนะคะในช่วงที่ลุงพลเนี่ยเป็นผู้ต้องหาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่โดยศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาจำคุกเนี่ยคดีละ10 ปี2คดีก็2อันก็20 ปีแล้วนั่นแหละเนาะ20 ปีเต็มแม็กนะคะเต็มแม็กไม่มีลดนะคะ แล้วก็ประกันตัวไปประมาณ 500,000 ทั้งนี้จินตหราเคยได้ร่วมเพลงร้องเพลงเต๋างอยกับลุงพลจนเป็นกระแสโด่งดังไปทั่วประเทศมียอดวิวสูงสุดถึง20 ล้านวิวโดยหลายคนก็ระบุว่าที่เอานักโทษคดีน้องชมพู่มาร่วมงานสร้างกระแสเนี่ยเป็นศิลปินหรือทางค่ายเพลงจะออกมาขอโทษกับสังคมหรือสังคมไทยหรือเปล่านะคะซึ่งทางด้านนักร้องสาวก็ไม่ได้ออกมาตอบคอมเมนต์ใดๆทั้งสิ้นตอนนั้นมันยังคดียังไม่สิ้นสุด อันนี้ไม่ได้เข้าข้างเขานะ คดีมันยังไม่ได้สิ้นสุดเขาลุงพลยังตกเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย แต่ตำรวจเขารู้แล้วว่าใครตำรวจทนายความดังๆเขารู้หมดแล้วว่าใคร นะคะแต่ว่าลุงพลเนี่ยเขายังตามกฎหมายเนี่ยเขายังตกเป็นผู้ต้องสงสัยเขายังไม่มีใครชี้ชัดว่าเขาเป็นเขาสุดท้ายมันมาชี้ชัดเรื่องเส้นผมที่อยู่ในรถ แล้วก็มีลุงอะไรอ่ะที่ลงมาจาก ภูเหล็กไฟอ่ะแล้วเห็นลุงพลลงมาด้วยอ่ะ นั่นแหละคนนั้นพยานปากเอกพยานปากสำคัญเลยลุงคนนั้นน่ะนะคะว่าเห็นแกเดินลงมาจากภูเหล็กไฟในช่วงเวลาที่แกบอกแกไม่รู้ว่าแกไปไหนแกจำไม่ได้นะคะซึ่งตอนนี้หลายคนก็บอกว่าทนายดังๆหลายคนเนี่ยนะคะก็บอกว่าคุณลุงคนนั้นเนี่ยเขาควรจะได้มีให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย ได้ทำการมีการคุ้มครองพยานเพราะว่าตอนนี้เขายื่นอุทธรณ์กันอยู่ศาลอุทธรณ์ก็จะตัดสินเพราะว่าเขาจะ ศาลชั้นต้นเนี่ยเขาจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะศาลอุทธรณ์ก็จะเป็นชุดใหม่เข้ามาตัดสินนะคะแต่ทาง สุดท้ายเนี่ยนะคะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะจะศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาเนี่ยเขาทุกศาลท่านก็จะอิงในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ นิติวิทยาศาสตร์จะเป็นตัวบอกหมด จริงๆอันนี้เรื่องจริงนะพี่เต๋าบอกเลยนะคะว่าคนพยานท่านนี้จะพูดว่ายังไงพยานคนนั้นจะพูดว่ายังไงคนนั้นจะเห็นยังไงสุดท้ายเนี่ยตายที่นิติวิทยาศาสตร์หมดเพราะนิติวิทยาศาสตร์จะไม่โกหกศพจะไม่โกหกถึงแม้ว่าศพจะพูดไม่ได้แต่ศพจะไม่โกหกร่องรอยจะไม่โกหกนะคะ มันมีการตัดผม นะคะและผมที่ตัดเนี่ยดันไปอยู่ในรถลุงพล หนึ่งเส้น แล้วก็ เหมือนกันเลย นะคะแล้วก็มีพยานสำคัญก็คือคุณลุงคนนั้นน่ะที่ไปฉีดยา แล้วก็เจอเดินลงมาจากภูเหล็กไฟอ่ะคนนั้นก็นั่นก็พยานปากเอก ปากสำคัญ นะคะ ก็เหนื่อยค่ะลุงพลงวดนี้เหนื่อยต้องบอกก่อนว่าเหนื่อยนะคะเหนื่อยพอๆกับคดีสมรักคำสิงเลยเหนื่อยพอๆกันแต่สมรักเนี่ยโอ้ก็หนักเหมือนกันนั่นก็หนักนั่นก็หนัก หนักนะ17นี้หนักเลย แล้วก็ลุงพลนี่ก็หนัก หนักเกินไปแล้วเกินจะแบกนะคะอ่ะเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชมนะคะประมาณ 4:00 นที่จังหวัดนนท์นะคะน้องนมเย็นรถไฟฟ้าสายสีชมพู อยู่ๆก็ล่วงลงมารถไม่ได้ล่วงนะคะไอ้เหล็กที่มันเป็นตัวจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันล่วงหลุดลงมาจากซีเมนต์ที่มันเกาะอยู่นะคะ นะคะก็มีการรายงานข่าวแล้วก็รัฐมนตรีท่านก็เดินทางไปเรียบร้อยเลยนะคุณผู้ชมนะฮะนั่นก็คือนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยนะคะหลังลงพื้นที่นะคะโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูหรือน้องนมเย็นที่ทุกคนรู้จักคนแน่นมากเพราะตอนนี้ยังให้ฟรีใช่ไหม ยังฟรีอยู่คนแน่นโอ้โหโดยเฉพาะเส้นหลักสี่เส้นเนี่ยเส้นเนี่ยแถวเนี้ยแน่นเลยจนถึงรามอินทรานี่คนแน่นตลอดเลยนะคะ บริเวณหน้าถนนติวานนท์ซึ่งเป็นช่วงเวลาตี 4กว่านะคะตอนนั้นยังไม่มีใครอยู่บนรถมั้ง ยังไม่มีจะเป็นรถเปล่าๆอยู่นะคะตี 4กว่าๆเกือบตี 5นะคะ เกิดเหตุการณ์นะคะรางจ่ายกระแสไฟฟ้าหลุดร่วงลงมาบนพื้นถนนก็ไปทับรถกันเยอะแยะมากมายโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยก็ระบุว่าจากกรณีการหารือร่วมกับการขนส่งนะคะทางรางนะคะการรถไฟขนส่งเนี่ยนะคะเขาก็รัฐมนตรีต้องมานะคะเพราะว่ายังไม่ได้เปิดให้บริการแต่ทำไมเกิดปัญหาแล้วนะคะ เขาบอกว่าได้ นะคะ รับหรือปรับ ฮะ อ๋อเหรอผู้รับสัมปทานโครงการเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและก็พี่น้องประชาชนนะคะตนจึงสั่งการให้นะครับปิดการให้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพูแต่เมื่อเช้ายังวิ่งแล้วนะ อ๋อเหรอแถวนนท์ไม่ไปใช่ไหมแถวนี้ยังมาได้นะรามอินทราแจ้งวัฒนะยังมาได้อยู่พี่เต๋าเห็นอยู่นะ นะคะเพื่อตรวจสอบสาเหตุอย่างละเอียดนะคะสาเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้นายสุริยะเขาเปิดเผยยังไงอ่ะมีคลิปสัมภาษณ์ใช่ไหม ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
แต่ก่อนที่จะมีการบริการประชาชน ทางรฟม.จะมีรถ ตรวจขบวนที่มาตรวจความเรียบร้อยของระบบรางว่า มีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ระบบ รถไฟฟ้าที่มาตรวจรางเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ตอนมาตรวจเนี่ยก็ปรากฏว่าน่าจะมีเศษดินนะครับซึ่งเกิดจาก ทางเครนนะครับ ซึ่งทางบริษัทผู้รับเหมาเนี่ยกำลังจะคืนพื้นที่ ให้กับ การก่อสร้างนะครับพอดึง ต้องเอาเครนเนี่ยไปดึงชิปพลายซึ่งกัน ไม่ให้ดินถล่มเนี่ยนะครับพอดึงขึ้นมาน่าจะเศษดินตัวนั้นมันไปติดอยู่ที่รถตรวจการ มันก็เลยทำให้ พอมีดินมาติดนะครับมันก็จะไป ตัวรางที่จ่ายไฟเนี่ยมันก็เลยถูก ทำให้ล้มลงมานะพอล้มลงมาก็เลยมาพาด สายไฟก็เลยทำให้สายไฟเนี่ยตัวเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มลงมาด้วยนะครับ
นะคะอันนี้ก็เป็นคำของท่านรัฐมนตรีนะคะ ก็เขาก็คืนพื้นที่จริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะครับเพราะว่าแถวบ้านพี่เต๋าเขาเริ่มคืนพื้นที่กันหมดแล้วนะเส้นรามอินทราแล้วก็เขาก็จะมีดินอยู่ข้างล่างด้วยอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าเขาจะเอามาปลูกเป็นต้นไม้เห็นมีลงเฟื่องฟ้ากันด้วยนะคะ ก็มีอันนี้เรื่องจริงนะคะก็ รอดูกันต่อไปค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีข้อผิดพลาดได้นะคะแค่รถไม่ร่วงลงมาก็บุญแล้วค่ะนะคะอันนี้แค่รางเฉยๆเพราะว่ารางเนี่ยพอมันร่วงลงมารางรถก็คาอยู่ บนในนี้เลยใช่ไหม อยู่ข้างบนปกตินะคะ ก็แก้ไขกันนะคะ แล้วก็ต้องดูแลกันให้ดีด้วยนะคะท่านรัฐมนตรีขานะคะ ฝากไปด้วยเรามาดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อำนวยความสะดวกมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดกันได้บ้างนะคะ ก็อย่าไปว่ากันเยอะนะคะตราบใดส่วนเรื่องรถนี่รู้สึกว่าเดี๋ยวทางรถไฟฟ้าเขาคงจะรับผิดชอบมั้งเครนที่หล่นลงมาไอ้สายที่หล่นลงมาโดนรถเขาว่าบางคนก็ กระจกมองข้างก็แตกพังไปหมดเลยบางคนก็ลงหลังคานะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ประกันจัดการนะคุณผู้ชมขานะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมขานะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการของเราใครอยากลงโฆษณายังแทรกได้อยู่นะ ปีหน้าเต็มนะคะ 090-089-9995 นะคะ วันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ